แถบจันทบุรีแล้วมาดูตรงจันทบุรีแล้วก็ตราดหน่อยค่ะ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้คือก็อยู่ในการดูแลของกองทัพเรือทีนี้ที่ผ่านมาที่เราเล่าข่าวมาว่าฝั่งกัมพูชาเขาสร้างคาสิโนใช่ไหมสร้างคาสิโนมาแล้วมันก็ล้ำมาในพื้นที่ของประเทศไทย
อืม โอ้โฮ
ดังนั้นค่ะ ทางผู้บัญชาการกองทัพเรือถามเลยว่ากัมพูชา ไอ้พวกคาสิโนเนี้ย จะรื้อเองหรือจะให้ไทยรื้อ
อ่า
นี่ค่ะพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการกองทัพเรือให้สัมภาษณ์เมื่อวาน พูดถึงจุดตรงนี้ กรณีข้อพิพาทชายแดนจันทบุรีตราดเพราะว่าอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพเรือมีการสร้างคาสิโนแบบภาพขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะมันรุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของไทยแล้วก็บอกว่าคาสิโนที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยมันเป็นอาคารสิ่งปลูกสร้างตรงด่านท่าเส้นอำเภอเมืองที่ตราดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายระหว่างประเทศคือประท้วงไปยังกัมพูชาว่าคุณอาคารเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของไทยนะ
อืม
ต้องผลักดันให้ฝ่ายตรงข้ามที่รุกล้ำเข้ามาเนี่ยต้องออกไปจากพื้นที่ให้หมด กองทัพเรือเองก็ คุยกับกัมพูชาให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกคุณผู้ชมจนถึงตอนนี้ ยังไม่ได้รับความชัดเจนเลยอ่ะฝั่งไทยอ่ะ จะถามกัมพูชาว่าจะรื้อเองหรือจะให้ไทยรื้อและส่งซากกลับไปให้
ไม่มัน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 ถามแบบไม่ต้องรอคำตอบได้ไหมอ่ะในเมื่อคุณยอมรับนะครับทางไทยยอมรับเองว่ามันเป็นอาคารของกัมพูชาของเขมรที่สร้างล้ำเข้ามาเฮ้ยมันทำได้เลยหรือเปล่า
พี่ไอ้ที่บอกว่าไม่ต้องรอคำตอบอะประเด็นคือของเราเองไม่ได้มีเส้นตายให้เขาด้วยไง
ก็ใช่ไงนี่ไงเนี่ย
เราไม่ได้มีเส้นตายให้เขาว่าจะถึงเมื่อไหร่
ก็ก็ นี่ไงก็ก็ไม่อยากจะพูดว่าก็เป็นซะแบบนี้
ครับ
เนี่ย
เออไม่อยากจะพูดนะ
แล้วแล้วทางผู้บัญชาการกองทัพเรือก็ยอมรับว่ามันมีแนวโน้มจะลากยาวไปถึงปีหน้าโอ้โห หรอแต่ว่าพอฟังเสียงคนในประเทศที่เราอ่านข่าวกัมพูชากันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
อืม
คือถ้าเกิดสถานการณ์มันจบเราก็ไปอ่านข่าวอื่นได้แต่ทุกวันที่เรายังอ่านอยู่แบบนี้เพราะมันยังไม่จบนี่ไง แล้วอย่างหนึ่งน่ะทางผู้บัญชาการกองทัพเรือบอกเลยนะว่ากัมพูชาเขาเสริมกำลัง เขาเตรียมอาวุธหนักมาที่ฐานตรงแนวชายแดนอีสานใต้ต่อเนื่องแปลว่าอะไรมีโอกาสไอ้รอบสองอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วถ้าเกิดว่าสองประเทศคุยบรรลุข้อตกลงกันได้ความขัดแย้งจะยุติได้เร็วขึ้นแล้วคิดว่าไอ้ตรงนั้นมันจะเกิดขึ้นเหรอคะมาถึงตรงจุดนี้แล้วอะ
คือน้ำแข็งดอมคุณผู้ชมผมคิดอย่างนี้ ถ้าเป็นบ้านชุมชน
ครับ
บ้านคนเอาล่ะอาจจะต้องถามทำแบบสระแก้ว
មាន ជីវិត ណាដែលស្រួល រហូតអត់
เออ
แต่นี่มันเป็นสิ่งปลูกสร้างชัดเจนอะ
មាន អ្នកណា និយា យថា អូជីវិតខ្ញុំ
สิ่งปลูกสร้างชัดเจนที่มันล้ำเข้ามาเราก็รู้อยู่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 เต็มอกว่าล้ำแล้วมันเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ตอนนี้ไม่มีคนแล้วทำไมไม่ทำให้เรียบร้อยอ่ะ
อืม
เออผมไม่รู้นะผมไม่ได้นิยมความรุนแรงนะแต่ผมมองแบบนี้นะครับคุณผู้ชมว่าอ่ะมันจะมาลื้อไหม
ครับ
อืมไม่อะ
อ่ะผมถามว่ามันจะมาลื้อไหมอ่ะ
ไม่อะ
ถามกันแบบชาวบ้านชาวบ้านอ่ะมันไม่มาลื้อหรอกนะครับ อย่าให้มันสะสมอย่าให้มันเป็นแบบเดิมอีก
อืม
ครับ ส่วนเรื่องคนที่ลักลอบผ่านเข้ามาในจังหวัดสระแก้วยังมีเรื่อยๆนะคุณผู้ชมฮะ
เออ
ค่ะ
ฝั่งกัมพูชาก็เข้ามาแต่เรื่องนี้ก็ ฝั่งเราเองมันก็มี
อา
ฝั่งเราเองก็ข้ามไปจะไปทำคาสิโนเหมือนกัน
อา
หยุด มาจากไหนกัน ข้ามฝั่ง ไปทำอะไรครับ การเว็บพนัน เว็บนั้นได้ได้เออ ทำธนาคารแล้วมีธนาคารนะ
อ๋อนี่ไงคุณผู้ชม
อา
ทำเว็บพนันนะคาสิโนออนไลน์นั่นแหละช่วงสายเมื่อวานครับตอนที่ทหารกองกำลังบูรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศลาดตระเวนอยู่ที่ป่าไร่อ้อย ตำบลคลองน้ำใสก็ไปเจอกับคนไทยนี่แหละสุรศักดิ์อายุยี่สิบเอ็ด และกรีนรินอายุยี่สิบสามครับเป็นผู้หญิงนะผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้ครับเป็นชาวสระแก้วกำลังเหมือนเร่งเร่งฝีเท้าเดินผ่านไร่ จะข้ามแดนครับห่างออกไปอีกแค่สี่ร้อยห้าสิบเมตร พอทหารกองกำลังบูรพาไปสอบถามดูทั้งคู่ก็ยอมรับว่าจะข้ามชายแดนไปกัมพูชาครับไปเป็นแอดมินเว็บพนัน
อืม
ที่เมืองปอยเปต โดยจ่ายเงินให้คนมารอรับเนี่ยจ่ายไปแล้วด้วยนะคนละ หกพันห้าร้อย บาทสองคนก็ หนึ่งหมื่นสามพัน คุณผู้ชมแต่ดันมาเจอทหารกองกำลังบูรพาเนี่ย ควบคุมตัวไว้ครับต่อมาทหารก็คุมตัวทั้งคู่ฮะ อ่าอันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะ
อา
ผู้หญิงสองคนท่าทางมีพิรุธครับเดินลัดเลาะในไร่อ้อยชื่อว่านางสาววาสิทธีอายุสี่สิบเอ็ดและนางสาวสุจีพรอายุสี่สิบสองเป็นชาวขอนแก่น ทั้งคู่อ้างว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้นเดือนสิงหาคมมีเพื่อนพาพวกเธอไปทำงานที่ปอยเปต
ค่ะ
อา
ให้ไปทำความสะอาดได้วันละ หนึ่งพัน บาท
ครับ
ก็เลยลอบข้ามแดนไปทำงานแต่พอไปทำจริงอ่ะได้แค่ครึ่งเดียว
อ๋อ
โครงการคนละครึ่งเหรออะไรยังไงได้ห้าร้อยบาทเองเลยตัดสินใจกลับไทยดีกว่าครับแล้วก็จ่ายเงินให้ผู้นำทางคนละ
ห้าร้อยเหรอ?
หนึ่งหมื่น บาท แล้วผู้นำทางก็พาเธอทั้งคู่เนี่ยมาส่งแล้วให้เดินกลับเข้ามาเองสุดท้ายมาเจอทหารไทยปะกับทหารไทยจับมาในฐานลอบเข้าเมืองครับ อันนี้คนไทยผ่านไปแล้ว มาดู ผู้ชายสี่คนนี้ครับที่ทหารจับกุมตัวมาได้ผู้ชายสี่คนนี้อายุสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเป็นชาวบังกลาเทศ มีพาสปอร์ตด้วยนะ โอ้แล้วหอบสัมภาระเดินลัดเลาะในไร่อ้อยเข้ามาเช่นกัน สอบถามโดยมีล่ามช่วยแปลให้ ได้ความมาว่าทั้งสี่คนนี้ออกจากบังกลาเทศไปทำงานที่เวียดนามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาวีซ่าหมดอายุครับจึงอยากกลับบังกลาเทศก็มีคนแนะนำว่านี่ กลับผ่านกัมพูชาสิแล้วก็ใช้ช่องทางธรรมชาติเข้าประเทศไทยมาจะได้ขึ้นเครื่อง กลับบังกลาเทศไง แต่ไอคนแนะนำเนี่ยก็คิดค่าพาข้ามแดนนะคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทอ้าวไม่ใช่สิคุณผู้ชม มันไม่ใช่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วมั้ง
ฮะ
น่าจะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทหรือเปล่า
ครับ
เออรวมๆแล้วก็ สี่หมื่น กว่า แต่กลับพามาปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ให้เดินข้ามกันมาเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะจนสุดท้ายก็โดนทหารของฝั่งไทยจับกุมตัวไว้ โดยทหารก็ส่งตัวทั้งสี่ครับไป สถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใสดำเนินคดีครับ
ขอให้ข่าวนะ
อืม
ขอให้ข่าวเพราะว่าเป็นข่าวสำคัญ
ค่ะ
ครับ
จำได้ใช่ไหมที่ท่านผู้ว่าสระแก้วขีดเส้นสิบตุลา
จำได้
อ่าออกไปนะ
อืม
ออกไปทั้งคนทั้งของทั้งบ้านนะออกไปนะ ตอนแรกก็ทำเฉยๆไอ้แกนนำม็อบผู้ว่าบันเตเมนเจยเอาแล้ว
อืม
ครับ
คุณผู้ชมครับเชิญผู้ว่าไปประชุมเรื่องนี้
อืม
อืม
เออคุณผู้ชมให้ไปไหม ให้ไปไหมหรือหรือหรืออยากคุยอีกไหมไอ้ยื่นแปดข้อทำไม่ตอบพอขีดเส้นตายปั๊บนี่ไงมันต้องขีดเส้นตายทุกเรื่องไม่งั้นมันไม่ขยับอุมเรียเตยผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยครับส่งจดหมายเชิญนะครับนายปริยาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะให้ไปร่วมประชุมแก้ปัญหาหน่อยปัญหาความขัดแย้งชวนคุยตั้งนานไม่คุยจะมาคุยวันนี้เนี่ยครับบ้านหนองหญ้าแก้วบ้านหนองจานน่ะนะครับที่ฝั่งเขมรเขา เรียกว่าบ้านเปรยจันทร์กับบ้านโจกจันทร์นะนะวันนี้ครับวันนี้เชิญด่วนเลยหรือไงโอ้ไม่ให้เกียรติผู้ว่าเราเลยนะครับหอประชุมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองปอยเปตครับ ถ้าย้อนไปสิบเจ็ดกันยานะครับก็ประชุมกันแล้วที่ไทยเสนอแปดข้อนะแล้วฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ตอบไม่ตอบแล้วก็ทำเป็นเสนอกลับมาจนกระทั่งมาเชิญประชุมเนี่ยแหละนะก็ตกลงกันไม่ได้ไงผู้ว่าสระแก้วขีดเส้นตายเลยนะครับออกไปสิบตุลาคม คุณผู้ชมเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่นะนะต้องจับตาดูนะว่าวันนี้การประชุมนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ขณะที่ภาพใหญ่ของการแก้ปัญหานี้ครับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คือก่อนหน้านี้ยืนยันหนักแน่นบอกโอ้มันสำคัญนะต้องไปประชุมสหประชาชาติเนี่ยที่มหานครนิวยอร์กนะนะครับจะได้ไปชี้แจงต่อชาวโลกถึงการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาแต่ล่าสุดครับ ล่าสุดคุณผู้ชม นายกเปลี่ยนใจแล้ว
อืม
คือด้วยเหตุผลทางการเมือง
ทำไมอะคะ
อ๋อ
ทางการเมืองแบบไหนทางการเมืองก็คือยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา
อ๋อแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหา
อ่าเดี๋ยวพวกไปร้องเดี๋ยวพวกไปร้องแล้วเดี๋ยวคราวนี้จะจะจบเฮกันท่านมองถึงปัจจัยตรงนี้นะครับเอาลองฟังนายกชี้แจงหน่อยครับ
อ๋อ
ดูเวลาเนี่ย กลัวจะไม่ทันแถลงนโยบายครับ แล้วก็ ในเรื่องของ อำนาจ หน้าที่ที่มีอยู่ด้วย รอให้มันเรียบร้อยก่อนเราจะไปคุยคุยกับใครก็ตามไม่จำเป็นต้องคุยที่วงวง ยู เอ็น นะครับคู่กรณีเรามีอยู่ไม่ไม่กี่รายเท่านั้นแหละ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการกำหนดวันกันแล้วแล้วก็คุยกันว่าทำทันแต่ว่านะทางการเมืองเขาก็ไม่สบายใจกันแหละ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะโดนร้องซะ แล้วแล้วใครไปอ่ะกระทรวงการต่างประเทศจะส่งผู้แทนไปชี้แจงครับก็จะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีปลัดกระทรวงการต่างประเทศ
อืม
แล้วก็เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติที่ทำหน้าที่อยู่แล้วนะครับ
อืม คุณผู้ชมเดี๋ยวดูโพลที่ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยนะคะสรุป
ครับ
โอ้
โพลนิดนึงปิดโพล
สี่พันกว่าตัวอย่างนะ
ใช่ถามไปว่าคุณเชื่อมาลีหรือไม่ที่บอกว่าปืนลั่น
อืม
ก็ไม่เชื่อเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาปิดโพลแล้วนะคะ